โอเคถึงแล้ว หมด
ค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่น ขึ้นมาป่ะ ขึ้นมาป่ะ ไม่ติดนะ
ใจเย็นๆครับ
เดี๋ยวน้องน้องออกมา น้องออกมาออกมาก่อนออกมาก่อน
เดี๋ยวก่อนใช่ไหม
ครับ
ให้เห็นตัวก่อนก็ได้
ครับ15 องศานะใจอ่ะ
อย่าร้องไห้นะ
15 องศา
ให้โอกาสให้โอกาสนะ
ต้นเลยเรา
ปลาช่อน
เอาผ้าออกดิเดี๋ยวหล่นน้ำ ผ้าเดี๋ยวหล่นน้ำ
ลงสาย
เราไปดึงมันดีๆหน่อย ไปดึง
ตอนนี้ตัวใต้น้ำยังคาด
ไปดึงมาทางนี้
ไม่ออกแต่ว่าเป็นตัวอะไร
เอาแล้วก็เตรียมแล้วขอมาแล้ว มานี่มานี่
เอาเคลียร์ คันไหนว่างเคลียร์
พื้นที่ว่างแล้วเล่นเลย
อย่าย้ายที่อยู่ตรงนั้นแหละ
ตัวนี้กินดูดีได้พี่น้องเออ ตัวใหญ่กินดูดีได้เลย
ดูดีนะ
ทำดูดีได้เลยตัวนี้ ตัวใหญ่ มันใช้นุ่ยๆเนี่ย แหละหนาตาเคียดจังแล้ว
พยายามมันขึ้นมาให้มันพ้นแนวปะการังนิดนึง
บอกเขาก่อนเลย เดี๋ยวยลา
ของหน้า
อย่านั้น ดูอให้ขึ้นมา
จับให้
กลับไป
ไม่ต้องมองหน้ากูไม่ต้องมองหน้ากู ไม่ต้องมองหน้ากู
อย่าร้องไห้อ่ะ บอกแล้วอย่าร้องไห้
ติดปะการังว่าวะ
มีขยับมั้งไหม
ปะการังเหมือนนี่
จบข่าว เฮียขับรถ
ปะการังเหมือนนี่
มาขอลากลงปะการังก็เลย
เนี่ยปลากำลังหมดเลยนี่ตรงนี้
ติดกล้องมา
ร้องนั่นแหละทำไมปัดทำไม
น่าว่าปะการัง
เฮ้ยเรือดำน้ำไม่มีนี่ฝั่งนี้มันลงแต่เอาไทยอ่ะ
มาแล้วใช่ไหม
ฮะ
ปะการัง
ปะการัง
มาลบภาพลงเลย
แล้วภาพออกแล้ว
งานนี้เรียกกินดูดีเปล่าเลย
อ๋อเหรอ
ผ่าน
งานดูดียกเลิก
ปลาอะไร
ติดถึงไหนลองดูดิ